จากกรณีถังดับเพลิงระเบิดที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงศึกษาธิการเร่งวางมาตรการดูแลความปลอดภัยและหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โดยนายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าต้องออกแบบมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกซึ่งต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นดังนั้นจึงกำชับทุกโรงเรียนทั่วประเทศว่าการจัดกิจกรรมต่างๆหากมีการใช้อุปกรณ์สาธิตจะต้องเข้มงวดมาตรการด้านความปลอดภัยโดยโรงเรียนและหน่วยงานที่จะมาสาธิตต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงสุด
แต่ในส่วนของสพฐเนี่ยเมื่อเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เราพูดคุยกันสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือการดูแลเยียวยากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งคนที่เสียชีวิตและก็คนบาดเจ็บ ในส่วนที่สองก็คือพอเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาเราก็คงต้องออกแบบมาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก ต้องมีการวางแผนในการดูแลตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์หรือคุณครูฝึก รวมทั้งอุปกรณ์ที่จะช่วยรักษาชีวิตให้ปลอดภัย อันนี้ก็ต้องมาทบทวนกัน
ขณะเดียวกันสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเร่งทบทวนมาตรฐานถังบรรจุก๊าซทุกชนิดก่อนประกาศเป็นสินค้าควบคุมพร้อมเตือนประชาชนเลือกซื้อถังดับเพลิงที่มีเครื่องหมายมาตรฐานมอก.เพื่อความปลอดภัย สุนทระทองนบรายงาน